เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ธรรมชาติใจดีค่ะ เขาให้ประโยชน์กับเราหลายอย่าง อย่างเช่นมีพืชผักไว้เป็นอาหาร มีต้นไม้ไว้คอยดูแลเรา แล้วก็ให้ประโยชน์กับเรา อากาศสำหรับหายใจ มีน้ำไว้ดื่มไว้ใช้นะคะ ถ้าคนเรารักและรักษาธรรมชาติ เพราะว่ารู้บุญคุณว่าเขาเอื้อเฟื้ออะไรแก่เราบ้างก็คงจะดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมชาติถูกทำลายลงเรื่อยๆค่ะ ทุกวันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูชาวลาหู ซึ่งคนส่วนใหญ่เรียกกันว่ามูเซอร์ พวกเขามีพิธีพิธีหนึ่งเรียกกันว่าพิธีล้างบาป เพื่อจะขอโทษธรรมชาตินะคะ พิธีนี้มีตำนานเล็กๆน่ารักเล่ากันว่าเจ้ามดตัวเล็กๆเนี่ยถูกหลอกให้นับเม็ดทรายครั้งแล้วครั้งเล่าทำไมมันถึงถูกหลอก และพิธีกรรมนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆจะเล่าให้เราฟังค่ะ สักครู่นะคะ
แสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
มีชนกลุ่มน้อยมากมายหลายเผ่าที่ตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยบนเทือกเขาสูงทางภาคเหนือของประเทศไทย ที่นี่เป็นหมู่บ้านชนเผ่ามูเซอร์แดงค่ะ ชื่อบ้านแสนใหม่ อยู่ในเขตอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ชาวมูเซอร์เรียกตัวเองว่าลาหู ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ก็เลยมีความเชื่อ รวมทั้งพิธีกรรมเกี่ยวข้องกับธรรมชาติอยู่มากมาย อย่างเช่น พิธีล้างบาป หรือแซกอเว ชาวลาหูเล่าต่อกันมาว่า การทำไร่เพาะปลูกในแต่ละปี ได้ฆ่าแมลงและสัตว์ต่างๆตายไปมาก พวกแมลงและสัตว์จึงพากันไปขอให้หมอผีช่วยเหลือ หมอผีก็เลยให้มนุษย์ซึ่งเป็นตัวการ เอาทรายมากองให้แมลงและสัตว์คอยนับ ตั้งข้อแม้ว่า ถ้าแมลงและสัตว์นับทรายได้หมดทุกเม็ด มนุษย์จะไม่ทำไร่เพาะปลูกในพื้นที่นั้นอีกต่อไป การนับจึงเริ่มต้นขึ้น แต่พอแมลงและสัตว์นับทรายได้จนเกือบจะหมด ก็เกิดลมพัดทรายกระจัดกระจาย พอเริ่มต้นนับใหม่ ลมก็พัดมาอีก เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้ง หมอผีจึงตัดสินใจให้มนุษย์สัตว์และแมลงต่างๆอยู่ร่วมกัน แต่มนุษย์จะต้องทำแซะก่อเว หรือพิธีล้างบาปให้แก่สัตว์และแมลงทุกปีค่ะ
อะไรอีลี่
คนเดินข้างหน้าชื่อจะฟูปาบือค่ะ ส่วนคนข้างหลังจะหาปาบือ ทั้งสองคนเติบโตและเรียนรู้การใช้ชีวิตของชาวลาหูกลางป่าเขา
ก็ใช้ดอกไม้ ก็ใช้ทรายด้วยแนะน้ำด้วย แล้วก็ข้าวสารด้วยนะ มีคนเฒ่าคนแก่พูดถึงด้วยครับ
แซ่ก่อเวจะมีขึ้นบ่ายวันนี้ค่ะ ต้องเตรียมการหลายอย่าง จะหากับจะฟู เริ่มจากการเข้าป่าหาดอกไม้
เราชอบแบบไหนก็เอาเลยอย่างเงี้ย ดอกกอเยอะกว่านะฮะ แล้วก็หอมดีใช่ไหม เป็นหอมดีไง ครับผมชอบ
จะหาบอกว่า แซกก่อเวจะใช้ดอกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ใช้ดอกก่อ เพราะว่าเป็นดอกไม้ป่าที่เบ่งบานชูช่อเต็มที่ในหน้าแล้ง
เอาไปเสียบไม้ไผ่ไงครับคนละนิดหน่อยนะครับ คนละแค่นี้ก็พอครับ รวมกันหลายๆคนก็เยอะเลย
ได้ดอกก่อคนละกำใหญ่ จะหาจะฟู
ตอนนี้ดีครับ
บอกว่าจะเอาไปแบ่งให้คนอื่นๆด้วยค่ะ
ทำเวลานี้ครับ ทุกปีทำเวลานี้ครับทำตอนนี้ครับ ยังไม่ได้ปลูกข้าวนะทำก่อไส้กรอกไว้นะครับ มันก็ทำงี้แล้วใช่ไหม มันทำอะไรก็ดีขึ้นเลยดีขึ้นเลยครับ ทำปลูกข้าวหรือว่าทำอะไรก็ มันจะเจริญขึ้นเลยครับ
ชาวบ้านแสนใหม่ส่วนใหญ่ปลูกข้าวและทำไร่ข้าวโพด การถางไร่เผาไร่รบกวนธรรมชาติและชีวิตสัตว์มากพอสมควร ก่อนฤดูการเพาะปลูกทุกปีจึงทำพิธีล้างบาปขึ้น เพื่อให้ผลผลิตเจริญงอกงามดี
การเก็บทรายครับ ตัวไหนก็ได้ที่มีทรายครับ ไม่เอาที่นี่ก็ได้ครับ ที่ไหนก็ได้ พวก
ทรายเป็นส่วนประกอบสำคัญในพิธีแซกโกเวค่ะ แต่ละบ้านเอาทรายคนละนิดคนละหน่อยมากองรวมกัน
มันเป็นอย่างเงี้ยนี่ไปกองไม้ไผ่ใช่ไหม เนี่ย มาชี้ให้ดูหน่อย
โอเคเหรอ
อันนี้ก็ไปกองไม้ไผ่ทั้งสี่ต้นเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ใส่ดอกไม้ที่นี่ใช่ไหม มาเหยียดหน่อยไหม
โคย
มันกองข้างๆนี่ครับ เข้าไปเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ น้ำมันลกดอกไม้นี่ครับรอบๆนี่รอบๆนี่ครับ
บริเวณหมู่บ้านมีน้ำซับไหลซึมออกมาตลอดเวลา ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ในการดื่มกิน รวมทั้งนำมาใช้ในพิธีสำคัญด้วย ดอกไม้สายน้ำ
เรารอเสียบไม้ครับ
ได้ครบทั้ง 3อย่างแล้ว พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
สำหรับพิธีที่กำลังจะเริ่มขึ้น
ก็จะมาทำปลูกไม้ครับ เขาไม้ตักไม้มาปลูกก่อนใช่ไหม ก็เสียบดอกไม้ เราก็ช่วยกันเสียบดอกไม้ให้เขาใช่ไหมแล้วก็ช่วยกัน กองทรายให้เขาอย่างเงี้ย
พิธีแซกกอเวใช้ไม้ไผ่3หรือ4ต้นมาปลูกสำหรับใช้ทำพิธีบริเวณลานหน้าบ้านแห่งนี้
ครับ ตั้งตรงนี้นะครับ คนอยู่ข้างๆนี้ครับ รอบๆนี้ครับ เสร็จแล้วก็ จุดเทียนด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวสารเนี่ย มาโยนทิ้งด้วยนะครับ2 ครั้งเลย ถ้ามีที่ดอกไม้อะฤดูมีดอกไม้นะครับ ก็ไม่มีดอกไม้ทำนะครับอย่างเงี้ย ครับ ก็ดี ทำอะไรก็แล้วแต่ ทำง่ายๆครับจำเริญขึ้นอย่างเงี้ยครับ ตัวเราก็อยู่สุขสบายใช่ไหม แต่ไม่มีอะไรโบกอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมีปัญหาอย่างเงี้ย มูเซอร์ไม่มีครับ ไม่มี ไม่เคยมีไม่เชื่ออย่างเงี้ยครับ ครับ
พิธีล้างบาปแซกกอเวชาวบ้านร่วมกันทำทั้งหมู่บ้านค่ะ แต่ละคนนำดอกไม้ทรายน้ำติดตัวมาเพราะว่ามีความหมายสำคัญ ดอกไม้เป็นตัวแทนความเบ่งบานสมบูรณ์ของชีวิตและพืชพันธุ์ต่างๆทราย เชื่อกันว่าเม็ดทรายจำนวนมหาศาลจะช่วยล้างบาปที่ทำต่อแมลงและสัตว์ต่างๆได้ น้ำจะช่วยพาสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงให้ไหลลอยไป บางคนเอาเมล็ดข้าวโพดข้าวเปลือกมาร่วมในพิธีถือเป็นสิริมงคลก่อนนำไปเพาะปลูกต่อไป คนลาหูศรัทธาในกือชาหรือพระเจ้าค่ะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นและกำลังจะเกิดขึ้น มีพระเจ้าเป็นผู้กำหนด การโปรยข้าวสารขึ้นฟ้าในพิธีที่จะหาเล่าให้ฟัง ก็เพื่อบอกต่อพระเจ้าว่าใกล้ถึงฤดูเพาะปลูกแล้ว ขอให้ทุกอย่างสมบูรณ์เหมือนข้าว ส่วนพิธีที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้ หมอผีจะอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้บาปที่ทำมาล้างหมดสิ้นไป รวมทั้งให้ผลผลิตเจริญงอกงามต่อไป
ฉันรู้ดีว่าฟ้า ยังมอง
ฉันรู้เพียงความฝัน นั้นมีค่า ฉันเพียงเคยผิดไป ที่แล้วมา อยากให้ฟ้าให้อภัย ฉันจึงเอาดอกไม้เอาทรายเอาสายน้ำขอขมาเพื่อล้างบาปกรรมที่ทำไว้หวังก็เพียงแค่ฟ้าเทวดาให้อภัย บาปที่ฉันเคยทำลงไป
Maˇ chi ve k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ gaˇ ve, yaꞈ nyi shehˆ tcuhˉ shehˆ yaꞈ leh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ceuˬ k'oˆ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ tcuh hk'e tcuh uˉ taˍ k'oˍ leh k'aˆ leh k'oˆ piˇ awˬ suhˍ shaˉ caˆ yaˇ shaˉ yaˇ teˇ pawˆ awˬ suhˍ shaˉ caˆ
ฉันจึงเอาดอกไม้เอาทราย
yaˇ shaˉ yaˇ yaˇ chi yaˇ teˇ pawˆ yaꞈ nyi
เอาสายน้ำขอขมาเพื่อล้างบาปกรรมที่ทำไว้หวังก็เพียงแค่ฟ้าเห็นความตั้งใจ ช่วยบันดาลชีวิตที่ดี ให้แก่ฉัน
พิธีล้างบาปเสร็จสิ้นไป ยังมีพิธีขอบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ชีวิตได้เจอแต่สิ่งดีๆ จะหากับจาฟูเป็นคนลาหู มีโอกาสเรียนรู้ว่า เมื่อคนเราล่วงเกินธรรมชาติ จะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม การได้ขอขมาล้างบาป ย่อมทำให้เกิดจิตสำนึก เตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า จากนี้ต่อไปจะรบกวนธรรมชาติเท่าที่จำเป็น อย่างระมัดระวังที่สุด
คุณเยที่เยมันต้องมาหาที่จบที่ข้ามาอ้อจือข้าอู้ข้าแม่ที่จูตะห้องกบโตยาที่กูคือกูคุยยากบ
ชาวมูเซอร์เขาเชื่อกันว่า ถ้าทำพิธีนี้แล้วชีวิตก็จะเป็นปกติสุขและดำรงชีวิตต่อไปได้นะคะ เราก็หวังกันว่าคนเราถ้าทราบว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตอย่างเบียดเบียนธรรมชาติอยู่ การทำลายก็จะน้อยลงแน่นอนล่ะค่ะ มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ ธรรมชาติถูกทำลายมากจนเกินไป ผลร้ายก็จะมาตกอยู่กับคนเราเอง เราจะไปดูกันที่ปัญหาน้ำใสกลายเป็นน้ำเสีย เมืองใหญ่มากเมืองหนึ่งของภาคใต้ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาอีกสักครู่ค่ะ อ๋อมันมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ของผู้ใหญ่เช่นปากกา ของชาย
เออ
คลองเตยนี่ส่วนนี้จะส่วนจะแย่ที่สุดแล้วเพราะว่า
คือตรงนี้เหรอ
กับน้ำมันจะเสีย
โอ้แต่ขยะมันก็เยอะจริงเนาะ อ๋อนั่นใช่ไหมที่มันมาทางนู้น
กับนั่นแหละน้ำจะไหลลงมา
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
เล่ากันว่า เมืองหาดใหญ่สมัยก่อนมีหาดกว้างใหญ่อยู่ริมคลองเป็นที่มาของชื่อเมือง บ้างก็ว่า ตั้งชื่อตามที่มีต้นมะหาดขนาดใหญ่ แต่ไม่ว่าหาดทรายหรือต้นไม้ ต่างก็ลบเลือนไปหลายสิบปีแล้วค่ะ เพราะแทนที่ด้วยความแออัดของคนและสภาพแวดล้อมอันเสื่อมโทรมของเมือง ความสุขในเมืองใหญ่ของเด็กๆอย่างขวัญและเพื่อนๆอยู่ที่นี่ค่ะ คลองอู่ตะเภาไหลจากเทือกเขาสันกลาคีรีผ่านเมืองหาดใหญ่เพื่อจะไหลลงทะเลสาบสงขลา หล่อเลี้ยงผู้คนทั้งทางเกษตรกรรมและเป็นแหล่งทำน้ำประปาของเมืองหาดใหญ่และสงขลา ขวัญบอกว่าที่เล่นน้ำได้ก็มีแค่แถวนี้เท่านั้นเพราะว่าเมื่อไหลผ่านเมืองแล้วสายน้ำจะเปลี่ยนไป แต่ดูน้ำแถวนี้เทียบกับที่หนูเล่นน้ำอ่ะที่หนูเล่นน้ำไปไม่ไกลเองใช่ไหมคะ
ครับ
เออ แต่ว่าทางนี้ขุ่นกว่าตั้งเยอะเนาะ
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
เพราะประชาชนในเมืองหาดใหญ่และโรงแรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ถ่ายน้ำเสียลงในคลองอู่ตะเภา
อ๋อมันก็เลยยิ่งไอ้นี่เนาะ
ครับ เมื่อก่อนเขาว่าน้ำในคลองอู่ตะเภาใสแล้วก็มีเรือ
อืม
ยนต์เล่นด้วย
อืม
แล้วก็ลึกกว่านี้ทางโน้นน้ำมันจะข้น ออก ไม่ใช่ออกสีน้ำตาลแบบนี้ มันจะข้นแบบเมื่อน้ำโคลน อ่อนๆแบบนั้น
อืม
<coughs> แต่ว่าน้ำทางนี้มันจะข้นแบบ มีน้ำเสียเจือปนอยู่
อืม
กัน
มันเน่าหมาขนาดไหนอะ เท่าที่ดู
ถ้าสิรู้ก็ยังหนาวไม่ค่อยมากที่ แต่ว่าตอนช่วงนู้นจะหนาวมากแล้ว
ไหนที่เห็นริบๆนั่นเหรอคะ
ครับ
อ๋อนั่นคือน้ำเสียที่ไหลลงจากบ้านคน
ครับ
เออเนาะเห็นเป็นฟองเลยนั่น
ขวัญคุ้นเคยกับแถวนี้ดีค่ะเพราะว่าอยู่ติดกับ
มีอย่างนี้อีกเยอะไหมคะมีทางไหนอีก
มีทางนู้นอีกมี
โรงเรียน มานั่งเล่นอยู่
เดินไปแล
น้ำตก
บ่อยๆ
ใกล้ๆได้ไหม
แต่ว่าไม่กล้าลงเล่นน้ำ
ได้ น้ำเสียก็ไหลมาจากทางฝั่งนู้น และมันมีอีกฝั่งทางฝั่งนี้
แสดงว่าน้ำเสียก็จะไหลทั้งสองฟากคลองลง
กับ
ว่าแต่น้องขวัญ น้ำนี่มันไหลขนาดนี้นี่ตลอดเวลาเลยเหรอ
ตลอด
ไม่หยุดเลย
กับพอน้ำไหลลงมานี้ ออกซิเจนในน้ำจะระเหยขึ้นให้น้ำมันจะเป็นน้ำดีแต่ว่า ระเหยไม่พอซึ่งน้ำเสียก็ลงมาเจือปนในน้ำนี้ซึ่งเลยทำให้ปลาตาย
จริงเหรอว่าน้ำเสียถึงขั้นปลาตายเลยครับ
ครับ นั่นไงปลาที่ตายที่มาจากน้ำเสีย
ไหนคะ
นั่น ข้างผักบุ้ง
เออ เออมันปลาอะไรคะนั้น
ปลาแหยง
ฮะ
ปลาแหยงซึ่งนู่นกับปลาตายแล้วนะ ลอยมาหลายตัว ปลาขะแยงกัน
แล้วนั่นก็พายเรือจับปลาเหมือนกันเหรอคะไปจับปลาทางแถบนู้นเหรอคะ อ๋อ ทางนี้คงจับไม่ได้แล้วมั้ง น้องขวัญในตรงนี้นี่ก็คือเมื่อก่อนใช้ดักปลาแน่เลยเนาะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มีแต่ปลาตายมาอยู่ซะแล้ว
ครับ
คลองอู่ตะเภาต้องรองรับน้ำเสียจากลำคลองหลายสายที่หนักที่สุดก็คือคลองที่ออกจากเมืองหาดใหญ่นี่แหละค่ะ
ซึ่งคน ต่างจังหวัดอื่นก็มาซื้อของ ตามเรื่องนี้ ซึ่ง
หาดใหญ่เป็นศูนย์กลางธุรกิจของภาคใต้ นอกจากประชากร 150,000 กว่าคนแล้ว
ของผู้ใหญ่เช่นปากกา
ยังมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่
ของชาย
ปีหนึ่งเกือบ 2 ล้านคน
ที่นี่ก็จะขายผลไม้และเครื่องของใช้นาฬิกาไฟแช็กอะไรโทรศัพท์ก็มี
ขายของหลายอย่างเนาะ
ครับ
กลางเมืองหาดใหญ่มีสายน้ำชื่อคลองเตยไหลผ่าน ขวัญบอกว่า
มันไหลจากทางนู้นแล้วก็ไปลงคลองอู่ตะเภา
คลองเตยเคยใสสะอาด แต่นิ่งและเน่าอย่างนี้มานานแล้ว
น้ำนี่ไหลจากไหนนั่น
จากฝั่งทางนู้น
น้ำเสียไหม
น้ำเสีย
คลองเตยน้ำเน่าเพราะไรอะหรือมันถึงเน่า
เพราะว่าคนก็ทิ้งขยะลงในคลองและใต้น้ำเสีย ลงในคลอง ซึ่งคลองคนก็ทิ้งมากๆก็ใต้มากๆซึ่งคลองมัน น้ำเสียมันก็ย้ายเป็นวงเติบซึ่งคลองก็จะหนาวสูญสิ้นไปเลย เลย จะมีปลาที่จะไม่ค่อยมีแล้วคลองนี้
เนาะ
ปลาจะกินไม่ได้เลย ซึ่งจะมีเศษขยะนี่ลอยเต็ม
ขยะส่วนมากมันคือในขวด
ครับ พลาสติก แล้วก็กระดาษถุงพลาสติก
สารพัดนะ
ครับ นี่เอามือไปตักตึงดุมดูตา
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้า
คลองเตยนี่ส่วนนี้จะส่วนจะแย่ที่สุดแล้วเพราะว่า
คือตรงนี้เหรอ
กับน้ำมันจะเสีย
โอ้แต่ขยะมันก็เยอะจริงๆเนาะ
กับ
น้องขวัญพาดูคลองเตยหลายจุดค่ะ
อ๋อ อ๋อนั่นใช่ไหมที่มันมา
เน่าเสียเหมือนกันหมดตลอดสาย
กับ นั่นแหละน้ำจะไหลลงมาคลองเตยมันจะเป็นคลองซิกแซกกัน
เออ
ในตัวเมืองอันใหญ่ ซึ่งมันจะไปจดที่คลองอุตภเปามันจะใต้น้ำเสีย ซึ่งคนในละแวกนี้ เขาไม่มีถังขยะหรือว่าเขามีเขาอาจจะไม่ทิ้ง คือนิสัยหมักหายจะทิ้งลงคลอง คือ
แสดงว่าบรรดาขยะทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย
มาจะ
มันจะไหลลงคลองอู่ตะเภา
กับบางอัน บางแห่งก็ติดอยู่ติดตันอยู่
มันก็ยิ่งสร้างปัญหามากก็คือน้ำก็ยิ่งเน่ามากขึ้นมากขึ้นเนาะ
กับ คนที่อยู่ ตอนบนของคลองเตยนี่ จะ มีความผิดมากกว่าคนที่อยู่ตอนใต้ เพราะว่าคนตอนใต้ จะได้รับ ความสกปรกจาก คนตอนบนนี่มากกว่าว่าคน ใต้คลองนี่จะดมกลิ่นน้ำเสีย ไปนานขนาดไหน ถึงทางเทศบาลจะมาช่วย ก็คงช่วยแก้ไขไม่นานเพราะว่าประชาชนก็ยังทิ้งอยู่แล้ว
อาคารบ้านเรือนแบบไหนบ้างที่น้องขวัญว่าเขาทำน้ำเสียมากกว่าเพื่อน
บ้านนี้ก็คงบ้านหลังโตๆและโรงแรมและโรงงานอุตสาหกรรม
บางทีมีสารพิษแถมให้อีกต่างหากเนาะแต่ละคนจะช่วยคลองเตยได้ไหมคะ
ก็ ได้วิธีแก้ไขก็คือ ให้ทางเทศบาลนั้น มาช่วยเอาขยะจากใต้ผ่านนี้และเอาขึ้นมา ตั้งเอาขึ้นมาให้รถ บรรทุกขยะนี่
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง
เออ
ถึงก็ ขอให้ ประชาชนนี่อย่าทิ้งขยะในคลองและขอให้ทางโรงแรมและทาง โรงงานอุตสาหกรรม ช่วยทำเครื่องปั้นน้ำ สักนิดก็ได้
อืม
เพื่อปั้นน้ำเสียให้เป็นน้ำดี
อืม
ก็จะปล่อยลงไป
เพราะว่าน้องขวัญเนี่ยโตมาทั้งในกรุงเทพก็เคยไปที่ไหนก็เคยไปใช่ไหม
ครับ
เมืองใหญ่ทุกที่มีปัญหาคล้ายกันเรื่องอะไรบ้างคะ
คนก็ชอบทิ้งขยะลงใน แม่น้ำลำคลอง หรือว่ามีบึ้งสักนิดหน่อยคนก็ชอบทิ้งลงไป
นี่คือปัญหาขยะในเมืองใหญ่
ครับ
และปัญหาเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องน้ำเสีย
น้ำเสียเออ
น้ำเสียก็เกี่ยวกับขยะกันและคน จะทิ้งขยะ และสิ่งของปฏิกูลและถ่ายน้ำเสียลงมา
อืม
ในคลอง
มลพิษ
มลพิษก็อย่างเช่นท่อรถไอเสียนี่
อืมแม่นเนาะ
ครับ
การเติบโตของเมืองก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าเราจะเติบโตต่อไปอย่างไร คงจะต้องรู้คุณของธรรมชาติ และเคารพธรรมชาติให้มาก พูดง่ายๆก็คือ คิดถึงธรรมชาติบ้าง จะพัฒนาอย่างไรก็แล้วแต่ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะได้พึ่งพาธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนจนถึงลูกถึงหลานเลยล่ะค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ